สวัสดีครับ พบกับสมชายอ้อย Runn Property นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สารคามนะครับ ผมจะพามาดูที่ดินแปลงหนึ่งอยู่ติดถนนเส้นนี้เลยครับ แยกจากท่าพระมานะครับ เส้นนี้ก็คือเส้น 208 นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ดินแปลงนี้กันครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน ครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่บ้านแพงนะครับ ตำบลบ้านแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ อยู่ติดถนนเส้น 208 เลยครับ ถนนหลักเส้นที่จะไป อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ วิ่งมาจากท่าพระห่างถนนมิตรภาพประมาณ 19 กิโลนะครับ จุดสังเกตจะสังเกตง่ายนะครับ เลยปั๊มพีทีมานะครับ ประมาณ 1 กิโลนะครับ ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ก่อน ฝ้ายคำรีสอร์ทนะครับ อยู่ติดกับฝ้ายคำรีสอร์ทนะครับ มองไปตรงนี้จะเห็นป้าย สีแดงๆนะครับฝ้ายคำรีสอร์ทนะแล้ววิ่งตรงไปอีกประมาณ 1 กิโลนะครับ ก็จะถึงบ้านแพงนะฮะบ้านแพงเป็นตำบลนะครับเป็นตำบลของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากเทสโก้โลตัสประมาณ 1.7 กิโลเท่านั้นเองครับ ตำบลบ้านแพงนี่ก็เป็นตำบลที่มีความเจริญนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับถนนเส้น 208 นะฮะ ขอนแก่นโกสุมนะฮะ นี่นะครับลักษณะที่ดิน จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ก็คือเดินทางสะดวกสบาย ด้านหน้าแปลงจะถมไปแล้วประมาณ 1.5 ถึง 2 ไร่เลยทีเดียวนะครับ ลักษณะที่ดินจะเป็นสี่เหลี่ยม ด้านหน้าติดกับถนนกว้างประมาณ 60 เมตรนะครับ ลึกเข้าไปนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ 200 กว่าเมตรเลยทีเดียวนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็ประมาณ 170 เมตรนะฮะ ท้ายแปลง นะครับ ประมาณ 67 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดู ถมไว้ประมาณ 1 ไร่ครึ่ง นะครับ โดยประมาณนี้นะครับ ลักษณะที่ดิน นะ อยู่ติดถนนเส้นหลักเลยครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากบ้านแพงประมาณ 1 กิโลนะครับ อยู่ห่างอำเภอโกสุมพิสัยประมาณ 10 กิโลนะครับ เข้าไปนิดเดียวนะครับ อยู่ห่างจากเทสโก้โลตัสบ้านแพง ประมาณ 1.7 กิโลครับ ถือเป็นที่ดินที่ มีความพร้อมอยู่นะครับ เพราะว่าเนี่ยด้านหน้าถมแล้วนะครับ นี่ถมแล้วด้านหลังยังเป็นทุ่งนาอยู่ เนื้อที่รวมทั้งหมด 5 ไร่ 3 งาน 45 ตารางวา เป็นโฉนดคุดแดงใบเดียวนะครับ ถนนเส้นหลัก208เป็นถนนเส้น ที่จะวิ่งเข้า อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะฮะ มีความเจริญครับเส้นนี้ออกจากท่าพระมาก็เป็นโกดังเป็นโรงงานมากมายนะฮะ ถือเป็นถนนเส้นที่จะวิ่ง ไปเชื่อมกับ เขตเศรษฐกิจนะครับ ตรงนู้นนะฮะมองไปก็จะเห็นท้ายแปลงนะตรงนั้นนะ ตรงนี้ด้านหลังจะเป็นแปลงนา2แปลงยาวนะครับตอนนี้ไถละ ดูแนวเขตง่ายครับ ที่ดินจะ ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะครับจะมีขยักอยู่สองข้างนะด้านข้าง เป็นลักษณะแปลงรูปแบบแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู เนี่ย ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยงามอีกแปลงหนึ่งนะครับเพราะว่าด้านหน้าพร้อมใช้งานละ ถมสูงจากระดับเดิมนี่ประมาณ เกือบ2 เมตรเลยทีเดียวนะครับเนี่ยถมสูงถมมานานหลายปีแล้ว นะครับนี่ฮะ ระดับเดิม ตรงนี้จะมีต้นยูคาอยู่ต้นหนึ่ง เนี่ยตรงนี้จะเว้ามานิดนึงนะฮะถมแล้วก็เป็นขยักเข้ามานะ ติดกับถนน4 เลนครับ ไฟฟ้ามีทั้งสองด้านนะครับ บ้านแพงนี่จะ มีสำนักงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเป็น หมอลำที่ดังระดับประเทศนะครับเราคงคุ้นชื่อกันอยู่นะฮะ เดินทางไปถนนมิตรภาพนี่ขับรถประมาณไม่เกิน 20-25 นาทีนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะที่ดินลักษณะแบบนี้นี่สามารถขึ้นปั๊มน้ำมันได้นะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ ราคาบอกขายบอกไว้ที่
ไร่ละ 2.7 ล้าน ยกแปลง 13.5 ล้าน ต่อรองได้นะครับ
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับกับ Runn Property ที่เบอร์ 0951808982 นะฮะ สำหรับใครที่อยากดูที่ดินอีกหลายๆแปลงครับ ให้เข้าไปดูที่ เพจ นะครับขายที่ดินขอนแก่นรับรีวิวที่ดิน ขอนแก่นนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ